ไม่ให้ไปเขาไม่ให้เดินลัดสนาม เขาไม่ให้เดินลัดลู่วิ่งแล้ว มาแล้ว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 
มาแล้วครับดูดูดูเปลี่ยนไม้ครับเปลี่ยนไม้ใกล้เคียงกันไปพร้อมๆกัน เอาละครับรวมหนึ่งนำมาแล้วครับเดี๋ยวยังไม่ครับยังเปลี่ยนไม้อยู่เลยครับ เมื่อวานเปลี่ยนไม้แล้วมีล้มนะครับ เอาละครับเอาละครับไม่แน่ครับโอ้โห speed ดีจริงครับ โอ้โหไปแล้วครับ ไม้ที่ห้าไปแล้วครับราคาใหม่น่าจะที่โลเหมือนเดิมนะครับ
ครับผมปลาข้าแม่มาแล้วครับผม มาแล้วมาแล้วปลาข้าใหม่มาแล้ว
มาแล้วครับโอ้ลือชัยครับหมื่นลือชัย
ปลาข้าใหม่มาแล้ว
หมื่นลือชัยไปก่อนครับหมื่นลือชัยไปแล้วครับเรียบร้อย
เอาเร็วเร็ว เร็ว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  เออเร็ว
โอ้โห
ไม่ที่หนึ่งกับที่สองอ่ะปลาข้าใหม่นี่แหละครับ
ที่หนึ่งหมื่นลือชัยครับ ที่สองเบอร์ยี่สิบนะครับหมื่นลือชัยปากคาใหม่ที่ห้าครับ
อ่า ปลาข้าใหม่ที่สามที่สาม
ฟาวครับ